เสียงหัวเราะในคืนฝนตก ฝนตกหนักทั้งคืน เมย์นั่งทำงานในห้องเช่าเล็กๆ ของอพาร์ตเมนต์เก่า เสียงฝนกระทบหลังคา สลับเสียงฟ้าร้องเป็นระยะ ขณะจดงานลงสมุด เธอได้ยินเสียงหัวเราะลอยมากับสายฝน เหมือนเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะอยู่ตรงหน้าต่าง เมย์เงยหน้าขึ้น หน้าต่างปิดสนิท เธอคิดว่าอาจหูแว่ว แต่ทันใดนั้น เสียงหัวเราะย้ายมาอยู่ข้างหลัง หนูอยู่ตรงนี้ เมย์ค่อยๆหันกลับไป เธอไม่เห็นใคร ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงลากเท้า เสียงนั้นดังมาจากใต้โต๊ะ เมย์ก้มลงมอง ใต้โต๊ะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งขดตัว ผมยาวปิดหน้า ชุดนักเรียนเก่าเปียกน้ำ เด็กเงยหน้าขึ้น พี่เห็นหนูด้วยเหรอ เสียงเด็กสะท้อนก้องในหัว ก่อนเธอจะคลานออกมาจับข้อเท้าเมย์แน่น อยู่กับหนูนะ อย่าทิ้งหนูไปอีก เมย์กรีดร้อง ทุกอย่างดับวูบ เมื่อรู้สึกตัว เธอนอนเปียกอยู่บนพื้น ใต้โต๊ะไม่มีใคร พื้นห้องเต็มไปด้วยรอยเท้าเด็กเล็ก ๆ เปื้อนโคลน เธอโทรหาเพื่อนบ้านทันที ปลายสายบอกเสียงสั่นสิบปีก่อน มีเด็กนักเรียนกระโดดตึกตรงห้องนั้น ทุกปีวันที่เด็กตาย จะมีคนเห็นเธอหัวเราะอยู่หน้าต่าง แล้วก็มีคนตายแทนเธอทุกปี เสียงหัวเราะดังขึ้นหลังเมย์ อยู่กับหนู ตลอดไป คืนนั้นเมย์ย้ายไปนอนห้องเพื่อน แต่กลางดึก เธอสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเคาะกำแพง ตอนแรกคิดว่าเป็นท่อน้ำ แต่เสียงนั้นไม่หยุด และเริ่มเคาะเป็นจังหวะเรียกชื่อเธอ เสียงกระซิบหลอดผนังมา พี่เมย์เปิดประตูให้หนูหน่อย ทันใดนั้นประตูสั่นแรง จนเธอร้องไห้ด้วยความกลัว เมื่อเสียงเงียบ เธอเปิดประตู พบตุ๊กตาผ้าขาดรุ่ยเปียกน้ำวางอยู่หน้าห้อง มีกระดาษผูกแขน อยู่กับหนูนะ หนูเหงา เช้าวันต่อมา เมย์ลงไปถามป้าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ ป้าหน้าซีดทันที แม่เขาทิ้งไว้แล้วหายไป เด็กก็รอจนหิวจัดก่อนกระโดดลงมาตาย คืนนั้น เมย์ฝันเห็นเด็กนั่งกอดเข่ามุมห้อง พี่อย่าทิ้งหนูนะ ถ้าพี่อยู่หนูจะไม่เหงาอีก เมย์ถาม ถ้าพี่อยู่ หนูจะไม่เอาพี่ไปใช้ใช่ไหม เด็กเงยหน้า หนูสัญญาไม่ได้ เช้าวันต่อมา เมย์พาตุ๊กตาของพิมพ์ไปทำบุญที่วัด เธอสวดส่งวิญญาณอย่างตั้งใจ หนูพิมพ์ ไปเกิดในที่ดีนะลูก ลมเย็นวูบผ่านหน้า ราวกับมีใครสัมผัสเบาๆที่แก้มเธอ คืนนั้นเอง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังใต้เตียง ขอบคุณนะพี่เมย์ แต่หนูบอกแล้วไง เด็กคลานขึ้นเตียง ร่างเน่าเปื่อย ชุดนักเรียนชุ่มน้ำส่งกลิ่นอับ ดวงตาขุ่นมัว ยิ้มกว้างจนแก้มปริ หนู จะอยู่กับพี่ ตลอดไป